बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। संघं शरणं गच्छामि।
สนับสนุนโดย ลาคอส น้ำแร่ใหม่เจริญปุระ
เห็นภาพเมื่อกี้ จริงๆเลยนะผลิตภัณฑ์โอ้โหนี่ของที่นี่เลยนะอาจารย์เคยเห็นไหมเหมือนผงปรุงรสอะ
ครับ ครับ
เห็นเมื่อกี้นึกว่าอาจารย์ไปยืนอยู่ เป็นพรีเซนเตอร์โอ้โหภาพเดียวกันเลย ผลิตภัณฑ์ของสหพัฒน์นะฮะผลิตภัณฑ์คุณภาพนะครับช่วงที่2ช่วง <coughs> เชื่อโบราณบานบุรี นะครับเชื่อโบราณบานบุรีตอนนี้ 19 นาฬิกากับอีก35 นาทีนะครับวันนี้เรามีเรื่องก็ดีนะผมชอบประเด็นนี้เหมือนกัน เชื่อหรือไม่ เอาพระพุทธรูปแตกไว้ในบ้านครอบครัวจะแตกแยก โอ้ อันนี้เสียนพระเศียรหักเลย
ครับ
เอาพระพุทธรูปแตกไว้ในบ้านครอบครัวจะแตกแยก
ครอบครัวจะแตกแยกเชื่อหรือไม่
นั่นส
นะครับก็ส่งิมานะครับ
น่าสนใจน่าสนใจ นะครับพิมพ์ SS 4874300 4874300ถ้าเป็นเชียงแสนสิงห์หนึ่งแล้วคอหักอย่างนี้ซ่อมนะอาจารย์ต้องมีหมื่นกลางๆ
นี่
จริงๆ
ผมเชื่อไงเพราะว่า
แท้ๆองค์เกือบล้าน
คุณพเดชอ่ะก็ดูเรื่องพระอยู่ในวงการพระก็เลยเชื่อไง
ใช่ครับ แท้ๆองค์เกือบล้านนะเชียงแสนสิงห์หนึ่งหักกันมาจะซ่อมให้ <laughs> มาจะซ่อมให้ นะครับทีม SS นะครับ4874300วันนี้ลืมบอกไปช่วงต้นรายการวันนี้เป็นวันธรรมสวนะเป็นวันพระ นะครับอาจารย์หม่อมนะครับจะมีวัดปฏิบัติอยู่2อย่าง1ถือศีล8 2งดอาหารค่ำโอ้ไม่ดิงดอาหารค่ำอยู่ในศีล8 2งดเปิดกรรมไอเราก็ลึกคิดคือผมห่วงท้องอาจารย์มากกว่า
โอ้ไม่เป็นไรมันเป็น 10 ปีแล้วมันเป็น 10 ปีแล้ว
ผมกลัวอาจารย์หิว ฮะ ถามจริงๆเคยแอบกินบ้างไหม
ไม่เคยเลย
มาม่าก็ไม่เอา
ไม่เคยเลยแม้ทั้งครั้งเดียว ไม่เคยเลย
นม
น้ำมันดื่ม
เนี่ยนม
นมนี่บางครั้ง ส่วนใหญ่จะเป็นน้ำ
น้ำเปล่า
เนี่ยจะเป็นสไปรท์เป๊ปซี่สปอนเซอร์นะฮะน้ำชา
อ๋อน้ำหวาน
ครับ
ทุกคืนวันพระนอนในห้องพระ
ไม่ได้ทุกคืนเป็นพระวันธรรมดาก็นอนมาอย่างเงี้ย หลายปีแล้วด้วยอยู่ในห้องพัก
โทษอาจารย์ขอส่วนตัวนิดหนึ่งมีเปิดแอร์มีเปิดพัดลมมีอะไรไหม
ครับ อ๋อมีปกติ
ปกติ
ครับผมปกติอันนี้ปกติมาก
แต่ผมเคยเห็นภาพในห้องพระอาจารย์แล้วล่ะมันจะใหญ่ๆมากเลยแต่ของขวางอะแนวของขวางถูกไหม
ครับ ไม่ใหญ่นะก็ไม่ใหญ่นะ
มันสูงๆอะ
มันก็คือสูงนะแต่ไม่ใหญ่
พอยิ่งสูงมาก
ก็นอน
อาจารย์ก็นอนหน้าหิ้งตรงนั้นนะ
ที่ นะปูแค่ปูผ้านอนเลย ปูเบาะนอนแค่นั้น
มันดียังไงผมถามได้นอนหน้าห้องพระนี่ดี
คือไม่ดีไงคืออาจารย์เนี่ยคือไม่ได้เพิ่งเป็นคือทำมานานแล้วหลายสิบปีแล้วที่จะนอนในห้องพระนอนอยู่เงี้ย ครับผมมันนานแล้วแหละ
แต่ไม่จุดธูป
ไม่จุดธูปไม่จุดธูป
ไม่จุดธูป
ใช่
ส่วนตัวอาจารย์หน่อยนะครับบางทีก็นิดนิดนิดนะอ่ะวันนี้ผมมีข่าวดี มีข่าวดีอยู่ข่าวหนึ่งเป็นข่าวที่
ครับ
<coughs> อยากจะเรียนกับทุกๆท่าน
ครับ
เพราะว่าท่านแม่ทศพรเทวาพิทักษ์ธรรม
ครับ
นะครับคุณแม่ใหญ่
ครับ
นะครับท่านก็ <coughs> มีงานบุญงานกุศลจะเป็นเจ้าภาพจัดถวายอาหารพระสงฆ์2งาน
อ่า
งานแรกเนี่ยนะครับคือวันที่ 28 29 พฤษภานี้ที่มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตวังน้อย
ครับ
เป็นวิทยาสงฆ์นะครับ ก็ พระเนี่ยทั้งหมด 2,000 รูป
2,000 ลูก
2,000 รูป
ครับ
นะครับก็มีเลี้ยงอาหารโต๊ะจีน
ครับผม
นะฮะ <coughs> ลักษณะเป็นโต๊ะกลมแหละเราเลยเรียกกันเป็นโต๊ะจีน
10 โต๊ะหนึ่งก็ 10รูป
โต๊ะหนึ่ง10 ลูก
ครับ
นะครับก็ โต๊ะหนึ่งเนี่ยนะครับค่าใช้จ่ายประมาณ 1,200 บาท
ครับ
2 วันนะฮะ 1,200 เนี่ยก็คือวันละ
ครับ ครับ
600ถูกไหมอาจารย์
ครับ
นะครับ
ไม่ใช่
ถูกไหม
ไม่ใช่
รู้วันละ 1,200 เลยเหรอ
ใช่ครับต่อโต๊ะต่อโต๊ะ
พันดี ต่อโต๊ะเลยเหรอ
ครับผมต่อโต๊ะครับ
โอ้โห แม่
ต่อโต๊ะ
2 วันนะฮะ
ครับผม
400 โต๊ะคุณลองนึกสภาพ
400 โต๊ะ ทั้งหมด400โต๊ะ
400 โต๊ะ
ถูกต้องครับ
ท่านผู้ใด นะครับที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับเดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดเพราะเมื่อกี้แค่งานแรกมีงานที่2อีกคือวันที่
ครับ
28 พฤษภาถึง 1 มิถุนา
ครับ
ท่านแม่ทศพรเทวาพิทักษ์ธรรมนะครับก็จะไปเป็นเจ้าภาพ งานสัปดาห์วิสาขะ นะครับ 1,000 รูป
ครับผม
1,000 รูปกองบุญละ
มีพุทธมณฑลครับผม
500งานนี้คุณแม่เตรียมอาหารเองมีงาน5วัน
ครับ
นะครับในวันงานหน้างานเนี่ยนะครับโอ้โหมีซื้อของสดด้วย
ครับ
โอ้โห นะครับ ก็ท่านใดนะครับอยากจะร่วมบุญกับท่านแม่ทศพรนะครับ2วัน2สถานที่นะครับที่มจรหรือที่พุทธมณฑล
ครับ
มจร28 29ที่พุทธมณฑล28ถึง1มิถุนาย
ครับ ครับ
นนะครับร่วมทำบุญนะครับก็ธนาคารกรุงไทยนะครับ ธนาคารกรุงไทยอ่ะเดี๋ยวผมจะบอกเลขที่บัญชีช้าๆนะครับเพื่อให้คุณได้จดกัน นะครับก็แล้วแต่จะทำมากทำน้อยกองบุญแรกเนี่ยนะครับก็รับเป็นเจ้าภาพ1โต๊ะ 1,200 บาท กองบุญที่2ที่พุทธมณฑลเนี่ยนะครับกองบุญ500บาท
ครับ
กองบุญ500บาทแล้วแต่จะที่มจรหรือพุทธมณฑลก็ได้ นะครับเราไม่จำกัดนะแต่5 บาท10 บาทก็แล้วแต่ละกันนะครับแต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็รวบรวมในสมาชิกในบ้านหรือแถวบ้านร่วมบุญกันแล้วโอนเงินมาที่ธนาคารกรุงไทย นะครับเลขที่บัญชี137 026 5433 137 026 5433หรืออีกบัญชีหนึ่งนะครับเป็นธนาคารกสิกรไทยหรือ KBank เนี่ยนะครับคุณสามารถโอนเข้ามาที่เลขที่บัญชี391 215 0454 391 215 3 0454 0454ชื่อบัญชีนะครับคุณทิพย์ประภาขันธมารี
เดี๋ยวเสริมนิดนึงนะฮะเมื่อโอนมาแล้วเนี่ย
ครับอาจารย์ ครับ
กับจำนวนยอดเนี่ยนะให้แจ้งคุณเหมียวด้วย
ครับผม ใช่ครับ
เพราะว่าคืนมันจะได้เบิกออกมาตามนั้นนะฮะแล้วก็จะได้ตรงเนี้ยจะได้ตรงตามยอดนะเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมั่วกัน
ครับผม ตรงตามยอด ตรงตามยอด ใช่ใช่ใช่
ถ้าเกิดรบกวนนิดนึงคนที่โอนมาหรือร่วมทำบุญเท่าไหร่ก็ได้เนี่ยแจ้งคุณเหมียวหน่อย
ครับ
นะเดี๋ยวเบอร์คุณเหมียวเนี่ยจะมีให้นะฮะ
เดี๋ยวผมบอกเบอร์พี่เหมียวให้แล้วกัน
นะครับ
096 241 9359
ครับ
ฮะ
ส่งเป็น message ไงก็ได้
ส่งเป็น SMS นะฮะส่งเป็น SMS มาถ้าเป็น KBank เนี่ยเขาจะถามเลยว่าให้ส่ง SMS
ครับก็อาจารย์แล้วก็คณะลูกศิษย์ตอนนี้นะฮะได้ร่วมกับแม่นะฮะได้ร่วมกับแม่ตอนนี้
ครับผม
ได้ประมาณ กี่โต๊ะละ
80 กว่าทุ่ม
80 กว่าโต๊ะ
80 กว่า
นะฮะก็คือประมาณ 8,000 รูปแล้ว โต๊ะละ10อ่ะ
800 800 800 800
800 รูปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยท่านทั้งหลายเนี่ยสามารถเดินทางไปได้
800 ครับใช่ครับ
และไปตั้งแต่ส่งสถานที่
ครับ
เมื่อโอเควันจันทร์เนี้ยอาจารย์ก็จะเพิ่งคุยกับแม่ไปที่นี่นะแล้วเดี๋ยวจะได้ส่งมอบปัจจัยนี้ให้กับแม่
ใช่ครับ ครับผม ครับผม
นะครับ
ครับผมย้ำอีกครั้งนะครับกองบุญนะครับร่วมทำบุญกับท่านแม่ทศพรเทวาพิทักษ์ธรรมในการเลี้ยงภัตตาหารนะครับพระ 2,000 รูปที่มหาจุฬานะครับวิทยาลัยเขตวังน้อยนะครับก็โต๊ะจีนเนี่ยโต๊ะละ 1,200 บาทโต๊ะจีน1โต๊ะนะครับพระนั่งฉันได้10 รูป นะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือพุทธมณฑลนะครับพุทธมณฑลตรงเนี้ยตรงศาลายาเนี่ยนะครับพุทธมณฑลเนี่ย ท่านแม่ก็จะมาวันที่28ถึง1มิถุนา
ครับ
28ถึง1มิถุนาเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนะครับมาร่วมงานใครไม่สะดวกในการเดินทางไปพุทธมณฑลมาร่วมทำบุญกับอาจารย์หม่อม นะครับก็คือเลขที่บัญชีธนาคารที่ปรากฏอยู่หน้าจอจดไว้นะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้โอน อยากจะวอนนิดนึงว่าหลังจากโอนเสร็จแล้วนะครับรบกวนโทรมาแจ้งหรือ
ใช่ต้องแจ้ง
SMS มาแจ้งพี่เหมียวหน่อยดีกว่า
SMS ครับ SMS มาแจ้งเพราะว่าจะได้เคลียร์ให้เข้าใจจะได้เป็นถูกต้องตามเจตจำนงแล้วก็ยอดต่างๆด้วย
ใช่ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
นะครับ
0962419359 9359นะครับ 0962419359ฮัลโหลคุณเหมียวล่ะคะดิฉันโอนมา100,000แล้วนะคะอะไรอย่างงี้มาส่ง SMS ไม่เป็นนะคะแต่โอนหน้าเคาน์เตอร์ไปแล้วค่ะเรียบร้อยโอนเคาน์เตอร์เซอร์วิส โอนไม่ได้คุณต้องโอนแบงค์เท่านั้นนะครับคุณต้องโอนแบงค์เท่านั้นนะครับมี2แบงค์นะครับกสิกรไทยกับกรุงไทยสาขาเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ถูกต้องไหมอาจารย์เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์นะครับได้2ธนาคารนะฮะ2เบอร์นะครับเป็นบัญชีประเภทออมทรัพย์นะครับเขียนนิดนึงแล้วกันจะโอนจากตู้ ATM ก็ได้นะครับโอนจากเคาน์เตอร์ก็ได้นะครับฝากกันนิดนึงเรื่องราวของทำบุญของแม่เนี่ยนะครับเพราะว่าการเลี้ยงพระทหารพระในจำนวนเยอะๆเนี่ยนะครับต้องใช้โอ้โหทุกสิ่งทุกอย่างนี่มหาศาลเลยพระ 2,000 รูปคุณลองนึกสภาพนะ
แม่ทำมาตลอดทำมาตั้งแต่เป็น10 ปีแล้ว
เป็น10 ปีแล้วออกโรงทานที่สนามหลวงผมเคยไปช่วยได้ไง
เป็นล้านเป็นหลายล้านคือหลายสิบล้านอ่ะเป็นร้อยล้านแล้วท่านทำมาเป็นร้อยเป็นพันล้านแล้วเรื่องของถวายข้าวเนี่ย
เป็น10 ล้านอ่ะเป็น 10 เป็น 100ล้านเลยนะ
ถวายข้าวเนี่ยพระทหารเพลเนี่ยครับผม
นะครับผม ย้ำกันอีกครั้งไหนๆคุยเรื่องท่านแม่ทศพรแล้วนะครับปาฏิหาริย์แห่งบุญรุ่นที่2 ปาฏิหาริย์แห่งบุญรุ่นที่2นี่ขอเรียนเชิญนะครับทุกท่านนะครับ
ครับ ก็บอกกันว่าเลื่อน
ครับ ฮะ
เพราะว่าแม่มา28ถึง31เราไปไม่ได้29ถึง31นะฮะก็อาจารย์ขออนุญาตบอกว่าที่เลื่อนเนี่ยเพราะว่าคุณแม่เนี่ยได้ติดภารกิจ
ถูกต้อง ครับใช่ครับ ติดนี่แหละงานนี่แหละ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์เห็นว่าถ้าจะไปเนี่ยอาจารย์อยากให้ท่านทั้งหลายได้เจอแม่ด้วยอย่างเหมือนครั้งแรกรุ่นที่ 1อาจารย์จึงต้องเลื่อนไป
ติดงานนี่แหละ ถูกต้อง ครับผม
แล้วเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอคุยเสร็จงานนี้ก่อนแล้วคุยกับแม่ว่าแม่จะอยู่บ้านเพื่อนเป็นวันไหน
เดี๋ยว ได้ ใช่
แล้วเดี๋ยวอาจารย์ก็จะจัดขึ้นมาเป็นรุ่นที่ 2 แต่ตอนนี้ขออนุญาตก่อนว่าต้องขอโทษด้วย
ครับผม นะครับก็คือเลื่อน ครับผม
ซึ่งอาจารย์เองจะไปก็ได้นะ
ฮะ
จะจัดไปก็ได้แม่ก็ไม่ว่าอะไร
ครับแต่แม่ไม่อยู่อ่ะ
แต่แม่ไม่อยู่อาจารย์จะไปก็ได้แต่อาจารย์ต้องการปรารถนาให้ท่านที่มากับอาจารย์เนี่ยได้เจอแม่
แม่ไม่อยู่อ่ะ ครับผม
นั่นคือสิ่งที่อาจารย์ปรารถนา
ครับผมนะครับผมก็ฝากไว้นิดนึงแล้วกันนะครับเมื่อวันที่ 11 พฤษภาที่ผ่านมานะครับอาจารย์หม่อมมณฑลสายทัศน์พร้อมกับคณะลูกศิษย์น้ำใสใจบุญนะครับก็ไปจังหวัดพิจิตรตาม
จังหวัดพิจิตรวัดเขาพระ
คำมั่นสัญญาวัดเขาพระ
ตามคำสัญญาที่บอกกล่าวมา
ใช่ครับ
หลังจากเสร็จพิธีองค์เทวฤทธิ์นาคราชรุ่นที่ 2เรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับผม ครับผม
เงินปัจจัยนะฮะ
ครับผม
ในส่วนหนึ่งเนี่ยที่ถูกหักออกมาเป็นจำนวนเงิน 200,000 บาทเนี่ย
ใช่ครับ
ได้ไปถวายให้กับหลวงพ่อส่งวัดเขาพระจังหวัดพิจิตรเดี๋ยวจะมีภาพหลวงพ่อนะครับนี่ถ่ายที่เงินไว้ก่อน
ครับ ครับ ครับ
นี่คือวัดเขาพระจังหวัดพิจิตรครับ
ครับผม
อาจารย์ได้ทำตามสัจจะสัญญานะครับกับองค์พ่อเทวฤทธิ์แล้วและนำหลวงพ่อไปถวาย1องค์
ถูกต้อง ครับผม
และมีลูกศิษย์เดินตามติดตามอาจารย์ไปเนี่ยเพื่อเป็นสักขีพยานเนี่ยนะ
ครับผม
ท่านได้เห็นในจอทีวีให้ท่านดูและท่านบอกกล่าวด้วยนะคนที่ไม่ได้ไปว่าอาจารย์หม่อมได้ทำตามเรียบร้อยหมดแล้ว
ครับผม
นะทั้งปัจจัยทั้งสักขีพยานนี่คือของสังฆทานนี่องค์เทวฤทธิ์และเงินตรงกลางคือเงิน 200,000 บาท
ครับผม
นะครับเป็นเงินสด 200,000 บาท
สาธุ
ที่ถวายกับหลวงพ่อสงฆ์
สาธุ
ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสแห่งวัดนี้และเป็นลูกศิษย์ของพ่อปิชา
สาธุ
และเป็นวัดเขาพระที่เกี่ยวกับพญานาคราชนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้องค์พ่อเทวฤทธิ์ที่มาบอกอาจารย์เมื่อ
ครับผม
3-4 ปีที่แล้วเนี่ยว่าท่านบอกว่ารู้เนี่ยจะเอาเงินไปที่ไหนบ้าง
ครับผม ครับผม
ส่วนแรก ได้เคยออกทีวีออกสื่ออย่างชัดเจนแล้วถวายกับหลวงพ่อปรีชาสร้างศาลาบัวพ้นน้ำ
สาธุ สาธุ
นะฮะแสนกว่าบาท
ครับผม
นะนี่อีก200,000มาถวายหลวงพ่อส่งตามนี้ช่วยบอกกล่าวประกาศต่อๆไปด้วยนะฮะว่าอาจารย์ได้ทำเรียบร้อยแล้วโดยมีสักขีพยานทั้งหมด
ครับผม ครับผม ครับผม
ตามที่ท่านเห็นช่วยบอกกล่าวด้วยนะขอย้ำว่าอาจารย์ทำแล้วนะครับและบอกกล่าวต่อๆไปด้วยครับ
สาธุ นะครับก็ภาพที่เห็นนะครับหลวงพ่อบุญส่ง
ใช่ครับ
นะครับหลวงพ่อบุญส่งเจ้าอาวาสวัดเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร
ครับผม ครับผม
รับมอบนะครับจตุปัจจัยรวมไปถึงทายทาน
ครับ และมีคนร่วมด้วยนะ
และ ครับผม
คณะที่ไปเป็นเงิน 215,420 บาทอาจารย์จำได้หมด
และ ครับ 420
ไม่รู้แต่บอกไปแล้วไม่เรื่องเลขไม่รู้ <laughs> บอกว่า
420บาท ไม่ใช่เอ้าผมถามตัวเลขตัว3ตัวสุดท้าย
ใช่ถูกต้อง
ไอ้งวดที่ผ่านมาออกอะไรนะ
ออกเลขอะไรเลขที่อาจารย์ไปบรรยายทำที่โรงงานอ่ะเขาถ่ายรูปถุงเท้าอีกว่ารองเท้าอ่ะ ไม่รู้ว่าเห็นเขาบอก
ไม่รู้อะ
ก็ถูกกันอีกอ่ะ 1221เนี่ยที่ออกมา
ถูกนะ เอาเลยฮะ1 2 3เอ๊ะรอบแล้วอะไรนะ รอบแล้วที่ผมให้รอบแล้วถูกกันไปอะ อะไรนะ
นั่น79ในงานองค์พ่อ
ใช่ 79แล้วหันเท้าเนี่ยเอ๊ะโทษเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วผมก็นั่งอยู่ตรงเนี้ย
นะครับ นั่น ถุงเท้านั่นถุงเท้า
ด้านหน้าผมแล้วนี่ตีนอาจารย์
นั่น เบอร์ถุงเท้าเลย
หันไปเจอโอ้โหเลขเต็มๆเลยอะ
นั่นงานของพ่อเทวรินาคราชอีกนั่นแหละนะครับอันนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
ก็เลยเอาภาพหลักฐานทุกอย่างมา
ทำไมมันมี
ทุกอย่างเนี่ยอาจารย์ต้องมีภาพออกมา
อันนี้ผมถามตรงๆมันมีคนเหน็บเหรอหรือยังไงมันมีคนเหน็บหรือไง
อะไรฮะ ไม่ฮะคือเป็นคำกล่าวของครูบาอาจารย์ที่บอกอาจารย์ตลอด้ว่าตอนนี้หม่อมเป็นอาจารย์หม่อมแล้ว
โอ ครับผม
หม่อมทำอะไรเนี่ยในสังคมเนี่ยมันต้องชัดเจน
ก็รับรู้ครับผม
เพราะว่ามันมีหลายคนที่มัน มีปัญหา
ไม่ปรารถนาดี
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ไม่ปรารถนาดี
อาจารย์ก็ทำมาตลอดเนี่ยแม้ทั้งเงินที่จะถวายท่านแม่ชีนะครับในรุ่นก่อนที่เป็นเงินอีกแสนกว่าบาทนะฮะ
ครับผม ครับผม
ที่นอนที่วัดบ้านเพชรเพน
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นงานนี้อีก
ครับ
ทุกอย่างเนี่ยจะมีทุกอย่างเป็นหลักฐานและพร้อมกับคนด้วย
ที่นอนแท้งน้ำ
แท้งน้ำอีกใช่แท้งน้ำก็มาตลอด
แล้วก็ไอ้ที่ใส่ข้าวอันใหญ่ๆ นะที่นอนแท้งน้ำไอ้ที่ใส่ข้าวจตุปัจจัยแล้วก็ช่วยเรื่องโรงทาน
ทั้งหมดเลย ครับ ถูกต้อง ครับแม้กระทั่งที่ช่วยน้ำท่วมปี 2554 นะที่ไปมอบเงินให้กับครอบครัวข่าวสารคุณสรยุทธ์เป็นเงินอีก 200,000 กว่าบาท ทุกอย่างก็มีสื่อออกหมด นะครับนี่คือความที่อาจารย์ต้องทำตามที่ครูบาอาจารย์ได้สอนได้แนะนำไว้
ครับ
นะครับ
นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเขาเรียกอะไรนะอีกหนึ่งบุญก็คือทาน ของอาจารย์หม่อม
ครับเขาเรียกว่าทานบารมี
นะครับ ทานบารมีแล้วอะไรนะภาวนาบารมี
ครับผมแล้วก็ศีลบารมี
ศีลบารมี3อย่างนะครับถือว่าเป็นต้นทุนที่จะส่งคุณขึ้น
ก็โอเคสบายใจแล้วมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
นะครับสู่สวรรค์ นะครับ
เดี๋ยวต่อไปก็จะมีองค์เทวฤทธิ์3 รุ่นประมาณนี้ 3นิ้วนะฮะเดี๋ยวออกมาเดี๋ยวเราฟังข่าวนะครับโอเค
3 นิ้ว 3 นิ้ว หมดแล้วนะ คือยังมีนี่อีกเดี๋ยวก่อน เรื่องหนังสือของอาจารย์ผมก็พยายามสัมพันธ์กันหน่อยเพราะไม่ค่อยได้พูดถึงนะครับบุญติดจรวด
ครับ
บุญติดจรวดนะครับก็ไปซื้อซะนะครับหนังสือของอาจารย์ในบุญติดจรวดเพราะฉะนั้น งานเขียนของอาจารย์เนี่ยนะครับปีหนึ่งเนี่ยจะออกเพียงครั้งสองครั้งแค่นั้นเอง
เนี่ย ได้ไปพิจิตรกับคณะอาจารย์หม่อมด้วยขอบคุณค่ะเนี่ยมีคนส่งมา
ไหนอ่ะ
SMS ทีนี้ครับ
โอ้เหรอครับนั่นแหละฮะลูกศิษย์อาจารย์หม่อมเป็นอะไรที่แปลกมาก
ครับ
หน้าเดิมๆซ้ำๆแล้วก็มีหน้าใหม่ๆเข้ามาแล้วตอนคือมันยิ่งเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น
ครับผม
อาจารย์เดี๋ยวผมถามนิดนึงอันนี้นอกคิวแล้ว
ครับ
จะจัดบรรยายที่นี่เมื่อไหร่เนี่ยประมาณคาดว่า
ประมาณเมื่อไหร่คุณเหมียวน่าจะเป็นมิถุนา
มิยอ หลังงานสหพัฒน์ไหม
มาเดือนเกิดว่า เมื่อไหร่
โอ
ใช่มิถุนาต้องไปศูนย์ประชุม
้ อาจจะสองครั้งซ้อนเลยไหมที่ศูนย์ประชุมเสร็จแล้วมานี่ต่อ
เดือนหน้า น่าจะเป็นกรกฎา
กรกฎานะฮะอุ้ยเดือนเกิดผมเลยนะเนี่ย
นะครับ น่าเป็นกรกฎาครับเดี๋ยวเราฟังข่าวที่นี่นะที่จัด
ครับนะครับก็
นะครับ
นานๆทีนะฮะจะได้เห็นอาจารย์หม่อมจะได้สู่สาธารณะจริงๆเนี่ย ถูกไหมอาจารย์ก็คือจัดบรรยายธรรมอะไรเนี่ยนะครับนอกนั้นก็จะเห็นอาจารย์หม่อมบรรยายธรรมผ่านรายการทีวีนะครับนอกเหนือจากทีวีแล้วนะครับก็ยังมีทางเรื่องราวของกลุ่มไลน์
ครับ ครับ
ลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์ในกลุ่มไลน์ก็เยอะแยะ
ครับ ครับ
นะครับก็ใครที่ใช้โปรแกรมไลน์นะครับ QR code อยู่ทางด้านขวามือของท่านนะครับก็แท็ก QR code เข้าไปนะครับก็สามารถเข้ามาฟังธรรมะของอาจารย์ได้ทุกๆวันแหละ
ครับ
นะครับผมเมื่อไหร่เปิดไอ้นี่เนี่ยอินสตาแกรมนะ
ไม่รู้คืออะไร
มีไหมอินสตาแกรม IG รู้จักไหม
IG ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก IG
ไม่รู้จัก
เดี๋ยว follow ให้
follow รู้ว่าตามไปหรือตามดูอะไรเงี้ยภาษาอังกฤษแปลแต่ไอ้นี่ไม่รู้ใช้เป็นแต่เฉพาะไลน์
รู้ ฮะ ไลน์
แล้วก็โทรศัพท์โทรเข้าโทรออก
Twitter ใช้เป็นไหม
ไม่เป็น
เหรอ
Facebook ยังใช้ไม่เป็นเลย
รู้จัก QR code ไหมเนี่ย
รู้จัก QR code ในไลน์ไงรู้จัก
โอเค
ครับ
อาจารย์คือเมื่อกี้ผมก็เพิ่งรู้ คุยเรื่องข่าวอาจารย์จะไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะอาจารย์เป็นคนที่ไม่ดูข่าว อ่านแต่ธรรมะดูแต่หน้าพระปฏิบัติแต่นั่งสมาธิเป็นเด็กแบบนี้จริงๆผมก็ว่า วันๆไม่ได้ดูข่าวเลย
ไม่ดูทีวีไม่ได้ดูทีวี
เดี๋ยวหลวงพ่อคูณมรณภาพตอน5 โมงเช้าอาจารย์รู้ข่าว
ไม่รู้มารู้ตอนที่จอกรายการตอนบ่ายใกล้ๆเที่ยงเพราะว่าเมื่อวันเสาร์เมื่อวานเนี้ย้
ตอนกี่ทุ่ม โอ
นะไปทำรายการรายการหนึ่งปาฏิหาริย์แห่งบุญ
อืมอืม
นะฮะช่อง True ของ True Vision
อืม
นะครับรายการสด
ครับผม
แล้วก็ได้ข่าวจากทีมงานว่าอาจารย์หลวงพ่อคูณละสังขารแล้ว
อืม หัวหน้าภาค
ครับ
แล้วรู้ไหมตอนนี้ใครเป็นนายกรัฐมนตรี
นะฮะ
รู้ไหม
รู้
รู้
มันก็เกินไปแล้วอย่างเงี้ยไม่รู้นะ
การเมืองนี่ยิ่งไม่เอาเลยคือไม่สนเลย ดูแต่หนังสือธรรมะจ้องแต่หน้าพระปฏิบัติแต่นั่งสมาธิอย่างเดียว วันพระยิ่งเข้าไปใหญ่ไม่เปิดกรรมวันนี้ไม่เปิดกรรมแต่วันนี้ก็สามารถคุยเรื่องธรรมะได้เรื่องสอนการปฏิบัติธรรมได้เดินจงกรมอาจารย์นอกจากเดินจงกรมนั่งสมาธิแล้วเนี่ยมันมีอะไรอีกไหม
ไม่
มันมีอะไรที่ทำให้เป็นสมาธิไหมนอนไหมนอนสมาธิไหม
โอ้โหมันเยอะมัน ถ้าพูดถึงสมาธินี่มันทำได้ทุกลมหายใจทุกกิริยาเลยนะ
สมาธินะ
เออ
ไม่ใช่วิปัสสนานะ
ไม่ใช่วิปัสสนาสมถะเนี่ยทำได้ทุกกิริยาเลยนะ
เฮ้ยเข้าห้องน้ำส่วนตัวนะ
ทำได้
กำลังอึอยู่เนี่ยนะ
ใช่
เฮ้ยแล้วกำหนดจิตตรงไหนอ่ะ
เอ้าทำไมล่ะองค์ภาวนาไง
พุทโธพุทโธพุทโธ
ใช่ทำได้หมดนะครับ
ไม่แล้วไปกำหนดจิตที่ไหนที่ปลายจมูกเหมือนนั่งสมาธิไหม
ใช่ครับ ใช่ครับเหมือนกัน
แล้วต้องหลับตาไหม
ไม่จำเป็นต้องหลับ
แล้วเวลาขับรถทำสมาธิได้ไหม
ทำได้
ทำยังไง
ให้รู้ลมหายใจเข้าออก แค่นั้น
จิตอยู่ตรงไหนไอ้สติอยู่ตรงไหน
ก็อยู่ที่ปลายจมูกให้รู้จับได้ให้รู้
เอาแล้วเวลาขับรถมันไม่
เอาเวลาสัญชาตญาณของมนุษย์เนี่ยเห็นไหมนี่อาจารย์ไม่ได้เป็นนักวิทยาศาสตร์นะ
อือ ครับ
แต่ศึกษาธรรม
อืม
สัญชาตญาณเนี่ยมันคงไม่ปล่อยให้รถชนหรอก
อ่า
แต่ให้รู้
อือ
ว่าเนี่ยคือลมเข้าลมออกคือคนเรามันทำได้หลายอย่าง
อือ
ถูกปะ
อือ
อย่างเงี้ยก็คือทำได้
อือ
หรือว่าแบบพอรู้ปุ๊บกูไม่มองทางมันไม่ใช่แล้วมนุษย์มันไม่ใช่มนุษย์แล้วอย่างเงี้ยไม่ใช่แล้วเอาความเป็นธรรมชาติอ่ะ
อือ อืออือ อือ
เข้าใจป่ะ
อือ
หรือท่านจะไม่ต้องภาวนาก็ได้
ครับผม
เป็นเทคนิคใหม่
ครับผม
หรือเทคนิคอย่างว่าท่านมองทางให้ดีมองซ้ายมองขวานั่นคือการมีสมาธิและกับการขับรถ
ครับ ครับ ไม่เปิดเพลงไหม
ฮะ
เปิดเพลงหรือเปล่า
แล้วแต่
เปิดเพลงก็ได้เหรอ
สิ่งเร้าเนี่ยคือสิ่งเร้าท่านจะเอาสิ่งเร้าเข้ามาในหูหรือเปล่าล่ะ
ไม่เอาอ่ะปิดดีกว่า
นั่นแหละคือคำตอบเห็นไหมครับทำได้ทุกอย่าง
อืม มีข้อแนะนำไหม
เพราะว่าสมถะแปลว่าความตั้งมั่น
ครับผม
คือการอยู่สิ่งหนึ่งสิ่งใดในสิ่งนั้นไม่ใช่ขับรถ
ครับผม ครับผม
หิวข้าวที่หายร้านอาหารนึกปั๊บเข้ามาแล้วโอ้โหเดี๋ยวต้องไปโรงพยาบาลได้เดี๋ยวต้องไปเยี่ยมเพื่อนเฮ้ยเดี๋ยวต้องไปแบงก์อย่างนี้สิไม่ใช่สมถะมันไม่เป็นสมาธิ
มันเหวอ
ถูกต้องไหม
ใช่ครับ
ก็สมถะทำได้หมดไง
ถูกต้อง
ชัดเจนไหมอธิบาย
มีข้อแนะนำสำหรับคนเป็นมะเร็งที่เจ็บมากไหมแล้ว เอาสมาธิไปกดความเจ็บปวดยังไงเอาสมาธิไปดูมันความเจ็บปวดหรือทำยังไงให้ลดความเจ็บปวด
ไม่ใช่กฎ ถ้าคนเจ็บป่วยร่างกาย
เอามะเร็งเลยอันนี้หนักอันนี้
อย่าว่าเป็นมะเร็งหรือทุกอย่างเลยดีกว่าแม้กระทั่งบาดเจ็บยุงกัด จะอะไรพับมีดการทุกอย่างอะทำให้การเจ็บปวดเนี่ย
ไม เกรน อ่า อ่า
ไม่ใช่เอาสมถะไปกดมัน
เออทำยังไง
ต้องเอาปัญญาวิปัสสนา เอาไปดู
เออ
ตรงเนี้ยเห็นไหม เราจะใช้กำลังของวิปัสสนาหยิบมาใช้ให้เกิดประโยชน์ยังไง
อือฮึ
ดูมัน
อืม
ว่าไอ้ที่เจ็บเนี่ยมันใช่ของกูไหม
พิจารณา
ดูมัน
กำหนดลมหายใจตรงไหน
ก็เหมือนกันเข้าออก
เป็นองค์ภาวนาอยู่ตรงนี้
องค์ภาวนาอยู่ตรงนี้
แต่จิตไปดูตรงนั้นไอ้ติ๊กต่างว่า
ไม่ต้องไปกำหนดอะไรง่ายๆของธรรมชาติมนุษย์เลยเจ็บปวดก็ดูไปใช่ของกูเปล่าวะถ้าใช่ของกูกูสั่งให้หายเจ็บก็หายสิวะทำไมไม่หายวะปวดท้องของกูหรือเปล่าวะ ใช่หรือเปล่าถ้าใช่มึงก็หายปวดท้องสิถ้ามึงใช่ของกูมึงตอบมามึงหายปวดท้องกูสั่งให้หยุดหายปวดนะมันต้องหยุดสิเอากูสั่งไป100 ครั้ง1,000 ครั้งมันก็ยังเจ็บปวดอยู่นี่หว่าเฮ้ย วะ มันไม่ใช่ของกู มันไม่ใช่ของกูปัญญาเริ่มจากปัจจุบัน แล้วค่อยภาวนา สุดท้ายอาการที่มันเจ็บมันจะทุเลาเบาบาง
เรา คือมันเจ็บมากๆเนี่ย สติมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวละ
ถูกต้อง
ก็ต้องยอมรับตรงๆนะ
ถูกต้องครับ
คือจะมาให้คือมันต้องฝึกแบบ
อันนี้มันแน่นอนอยู่แล้ว มันแน่นอนอยู่แล้วมันเป็นธรรมชาติ
ฝึกล่วงหน้ามาเป็น 10 ปีละ
มันเป็นธรรมชาติที่มันเจ็บมากๆมันสติไม่อยู่ก็ต้องอดทนตรงนี้ถึงจะใช้สมถะ แน่ไหมละเอียดนะแยกแล้วนะ
ทำอย่างไร
เอา ความอดทนไง สมถะคือความตั้งมั่น
นอนอยู่บนเตียงโรงพยาบาลนะ
สู้กับมันไง
โอ้ยโอ้ย
ก็ต้องสู้กับมัน สู้มันเสร็จแล้วใช้วิปัสสนาเข้ามาเห็นไหมมันละเอียดนะ แล้วมันต้องชัดเจนอย่างเงี้ยเนี่ยท่านได้เห็นภาพชัดแล้ว
เดี๋ยวนะ
คู่กันเลยชั้นสมถะวิปัสสนา
เอาสมถะสร้างความอึดเอาพูดตามเอาตามความเข้าใจผมนะ
ถูกต้อง เป๊ะเป๊ะ
เอาสมถะสร้างความอึดเอาวิปัสสนามาพิจารณา
เป๊ะ ถูกต้องเป๊ะ
แล้วกำหนดจิตอยู่ที่องค์ภาวนาอยู่ที่ปลายจมูก
แล้วแต่จะไปจมูกท้องแล้วแต่คุณ
ตอนนั้นสติอยู่ตรงไหน
เอาสติมันก็อยู่กับสิ่งที่เราตั้งมั่นอยู่ไง
สติจับอยู่กับความเจ็บปวด
ถูกต้อง
สมถะแทรกเข้ามาตอนไหน
เอาก็ความอดทนไง
บอกกับตัวเองให้เอ้ยอึดอึดอึดเนี่ย
ใช่ให้สู้ไง แล้วก็มาพิจารณาด้วยปัญญาถึงจะแยกจิตแยกกายแล้วถอดจิตถอดกายไงเรา
ถอดยังไง
ก็จะไปด้วยปาฏิหาริย์พอพูดแบบนี้จะกลายเข้าเรื่องปาฏิหาริย์เอาให้ท่านรู้ว่ากายท่านเนี่ยมันไม่ใช่ของท่านไอ้ความเจ็บปวดนั้นก็จะน้อยลง
พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ อืม
เข้าใจยังพอความเจ็บปวดน้อยลงปัญญาท่านเกิดท่านจะรู้ว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดา
อืม
เข้าใจยัง นี่แหละคือธรรมะของพระเจ้า
ไตรลักษณ์
เข้าใจยังเกิดขึ้นนั่งอยู่ดับไป เข้าใจยังขอรับท่านเห็นไหมล่ะฮะ
อันนี้คือสำหรับคนที่
คุยแบบนี้เลยเนี่ยคุยแบบนี้เลยแบบ
เข้าใจคือ
เหมือนข่าวช่องสามเลยคุยอย่างนี้เลย
ผมพยายามจะสร้างกรอบสี่เหลี่ยมขึ้นมาบนหัวผม
ครับ
ฝั่งหนึ่งเป็นสมถกรรมฐานฝั่งหนึ่งเป็นวิปัสสนากรรมฐานตรงปลายเป็นโรคมะเร็ง
ครับ ครับ
นึกออกนะแล้วผมก็ต้องใช้สองอย่างไอ้ความอึดมาจาก
สมถะ
สมถะส่วนตัวพิจารณาอยู่ที่
ปัญญา
ปัญญามาจากวิปัสสนา
วิปัสสนาถูกต้อง
มันจะระงับความเจ็บปวดได้ไหม
ก็บอกแล้วในเมื่อจิตกับกายเนี่ยจิตกับกายท่านมันแยกออกจากกันมันรู้แล้วว่ามันไม่ใช่ซึ่งกันและกันมันแค่อาศัยอยู่อาการเจ็บปวดเนี่ย
แค่คลายเหรอ
มันจะทุเลา แต่บางท่านหายเลยนะ นั่นเขาฝึกมา
ท่านอยู่นอน
มันหลายหลายท่านไงแล้วแต่ท่านไงอันนี้จะรู้แล้วแต่แน่ๆคือมันเบาบางแน่นอนความเจ็บปวด
มีเทคนิคไหมคนเราเวลาจะขาดใจเนี่ย
เทคนิคอะไร
เทคนิคในการภาวนาคือเดี๋ยวก่อนอาจารย์ช่วยบรรยายเนี่ยคนกำลังจะตายสภาวะนั้นเคยได้ยินจากครูบาอาจารย์ว่าเหมือนร่างกายมันจะระเบิดให้ได้ จริงหรือไม่
ไม่เหมือนกันทุกคน ไม่เหมือน มันไม่ใช่ว่าเหมือนร่างกายจะระเบิดทุกคน
มัน
บางคนก็จะเวิ้งเวิ้งเหมือนอาจจะหลุดออกจากกายนั่นคือจิตไง
ฮึบฮึบเนี่ย
บางคนก็เหมือนกับเหมือนคล้ายๆตกภวังค์วูบวูบอ่ะ มันแล้วแต่สภาวะก็แล้วแต่สภาวะกรรม ที่ท่านทำกันมาฉันนั้น
จริงไหมว่าจิตสุดท้ายก่อนตายเป็นตัวบ่งบอกจะไปนรกหรือสวรรค์
มีส่วน ไม่ใช่บ่งบอกมีส่วนคอรับท่าน ไม่ใช่บ่งบอกนะ
เราในฐานะคนที่ยืนมองพิจารณา ในแง่แห่งธรรมะเนี่ย เราจะรู้ได้ไง ว่าจิตสุดท้ายของคนคนนี้มันจะไปสวรรค์หรือนรก
อ๋อแน่นอนอย่างเราท่านอย่างแหละท่านไม่รู้หรอกถ้าคนปฏิบัติรู้อาจารย์ก็พอจะรู้ใช้คำว่าพอจะรู้อาจารย์เนี่ยพอจะรู้ว่าคนที่อยู่เบื้องหน้าที่จะละสังขารจะไปไหนพอจะรู้ในความสามารถของอาจารย์แต่ไม่ใช่ทุกคน ชัดเจนไหมครับท่าน
หลังที่จากวิญญาณออกจากร่างแล้วเนี่ยสภาวะนั้นเนี่ยมันเป็นยังไง
สภาวะนั้นเป็นยังไง
เราสามารถยังภาวนาต่อไปได้ไหม
ได้
กำหนดจิตต่อทั้งสมถะทั้งวิปัสสนาคู่กันเลย
ได้ ได้
มันจะเกิดเป็นผลบุญมันจะเกิดสมาธิไหมหลังจากที่จิตออกจากกายแล้วเนี่ยยังจะมีสมาธิอยู่ไหม
ครับ ก็แล้วแต่คนนั้นเนี่ย แล้วแต่คนนั้นเนี่ย
สมาธิหลังความตายมีจริงหรือไม่
มีเคยได้ยินไหมล่ะ ว่าภาวนาอยู่ชั้นดาวดึงส์เป็นเทวดาก็รักษาศีลได้พระพุทธเจ้ายังตรัสไว้อย่างนั้นเลย เห็นไหมแล้วภาวนาจะไม่มีได้ไงมันก็มีแต่เพียงแต่กายไม่มี ก็จำศีลอยู่กับต้นไม้อยู่ในถ้ำอยู่กับตรงนี้อย่างนี้รอเวลาก็ภาวนามันเป็นเพียรถือศีลแปดไปไม่ทำร้ายคนไม่ทำร้ายสัตว์ไม่ไปเข้าฝันเขาไม่ไปยุ่งเรื่องของมนุษย์ เห็นไหมล่ะ ชัดเจนไหม
อันนี้คือบุญในระดับหนึ่งถึงได้เกิดเป็นแบบนี้
ครับ
ถึงได้ละจากโลกปัจจุบันแล้วไปอยู่ตามต้นไม้ไปอยู่ตามอะไร
ไม่ได้บุญมันตามวารกรรม
ตามวาระกรรม
ตามวารกรรม
เรื่องชีวิตหลังความตายยังเป็นเรื่องที่น่าสนใจอีกเยอะแยะมากมาย
ครับ
เรื่องชีวิตหลังความตายมันไม่มีใครตอบได้หรอกครับนะครับว่าคุณจะไปนรกหรือสวรรค์
ครับ
มีตัวคุณเองเท่านั้นแหละนะครับที่สามารถบอกตัวเองได้ว่าคุณจะไปนรกหรือสวรรค์
ถูกต้องเป๊ะ
คุณต้องถามตัวคุณเองว่าวันนี้คุณพร้อมที่จะไปนรกหรือไปสวรรค์ โดยส่วนใหญ่ทุกคนจะไปนรกกัน มีทางเดียวที่จะไปสวรรค์ได้นั่นคือธรรมะและการปฏิบัติธรรม
ถูกต้อง นำธรรมะของพระพุทธองค์มาเป็นเครื่องนำทางมาเป็นแสงสว่างเป็นแสงแห่งพระรัตนตรัยไงท่าน นำท่านไปสู่ทิศทางที่เป็นสุขทั้งมีสังขารและละสังขารไปแล้ว
แสงสว่างปลายอุโมงค์นั้นถ้าให้เข้าใจง่ายๆนั่นคือธรรมะของพระพุทธองค์นะครับคุณผู้ชมครับอย่าลืม SMS เข้ามานะครับเชื่อโบราณบานบุรีวันนี้นะครับเรื่องน่าสนใจเหมือนกันอย่าเอาผ้าแตกเข้าบ้านครอบครัวจะแตกแยก SMS ส่งมาที่ 4874300 ช่วงนี้ขอพักสักครู่ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
बुद्धं शरणं गच्छामि।
शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।